เท่าไหร่แล้วคะ
ครับผม
คิวที่เท่าไหร่ละฮะ
คิวที่17จะ 18แล้วครับ
17 ครับผม
เป็นไงบ้าง17 18แล้ว
ทั้งหมดมันกี่คิวอ่ะ ทั้งหมดมันกี่คิวเธอ
ครับผม
ทั้งหมดมันกี่คิวทั้งหมดมันกี่คิว
ทั้งหมดเหรอพูดได้ไหมอ่ะ
ที่วางไว้น่าจะประมาณ180
ก่อน
ถ่าย 3 ปีนะ
แต่ที่
อันนี้อะไรอะ
180
พี่ได้ยินมาหลักพันนะ
เป็น feel ถ่ายไป on ไปครับแล้วก็ดูไปเรื่อยๆเป็นแบบ
เออ จริง
ก็คือถ้ากระแสดีก็ออนต่ออย่างเงี้ยถ่ายต่ออย่างเงี้ย
แล้วแต่เดียวต่อเขียนบทเพิ่มอะไรอย่างนี้เลยฮะเพื่อจะทะลุไป
ใช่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 
multiverse อื่นยุคอื่นไปเลย
โอ้โหมีภาคพิเศษด้วย
มีภาคพิเศษภาคหนึ่งภาคสองภาคตาม feel ตามใจฉันอะไรไปเรื่อยได้หมด
มี The Movie ไหม
มี
มี the movie มีเป็นภาคพื้นบ้านอะไรไปหมด
มี The Movie ด้วย
นะ
ไปแล้วแฟนคลับรู้แล้วนะ
มั่นใจนะว่าทำได้
ว่าจะเกิดขึ้นจริงไหม
เรื่องอื่นไม่ต้องถ่ายแล้วนะ
อาจจะต้องใช้วิจาร
ยาในการรับฟัง
ณยี่ในการฟัง
อ่ะคิวที่17เป็นไงบ้างเริ่มออกไปดูต่างจังหวัดกันบ้างแล้ว
ครับผมโอ้โห
การทำงานดูต่างจังหวัดเป็นไงบ้างเล่าสิเข้ามายัง
เล่าได้เหรอครับผม ก็คือล่าสุดไปถ่ายต่างจังหวัดมาครับจังหวัดหนึ่งแล้วก็ได้
ครับ
เขารู้หมดแล้ว
รู้ไหมรู้
ครับผม
มาเลย
จังหวัดหนึ่งแล้วกันที่มีประวัติศาสตร์ครับใช่
อ่า
ก็เจอเรื่องลี้ลับนิดนึง ครับผม
ส่วนใหญ่วะ
ก็พี่ๆทุกคนเจอเลย
เขาก็มาเล่าให้ฟังเราก็กลัวเหมือนกัน
ไม่แน่ใจว่าเป็นอุปทานหมู่หรือเปล่า ใช่ครับ
แต่พ่อครูเอาอยู่ใช่ไหม
ไม่อยู่ครับ
มีคนแรก
ไม่อยู่
ไม่มีใครเอาอยู่เลย ครับผมแต่เราก็ไม่ได้ลบหลู่ครับเพราะว่าก่อนถ่ายทำทุกครั้งเราจะมีการไหว้เพราะว่า เราเป็นซีรีส์ที่เกี่ยวกับความเชื่อเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมูต้องเกี่ยวกับความเชื่อบ้างว่าเราขออนุญาตนะขออนุญาตถ่ายทำนะครับเราไม่ได้มาลบหลู่อะไรแบบนี้ฮะก็
อืม อืม ฮะ
แต่บางทีเขาก็ไม่ค่อย get เท่าไหร่ฮะ
ใช่
นี่ก็งง
แต่ ที่เจอกันเยอะๆน่าจะเป็นคิวแรกๆครับ ใช่แต่พี่ๆบอกว่าเป็น เจ้าที่ดีครับ
เจ้าที่ดี
เขาบอกว่าเขามาดี
ที่เห็นที่เจอเป็นลักษณะแบบไหน
มีใครเจอบ้าง
นี่โลอันนี้ไปถึงโล
ในสี่คนนี้มีใครเจอบ้าง
ความรู้สึกเราอ่ะ
โลล่าสุดเลย17
อ่า
16 17ครับ
ที่เธอเคยบอกไหมว่าเคยเจอตอนที่พี่เก่งป่วย
ไม่ทันกันนะ
ครับผม อันนั้นก็เจอตั้งแต่ไพลอตครับ
อ่า
ใช่ แต่นี่เป็นโลต่างจังหวัด
แต่ล่าสุดเลยคือเป็นเนี่ย
อ่ะล่าสุดยังไงเล่าสิ
ล่าสุดเป็นยังไงอ่ะล่าสุดที่เจอ
เจ้าของเขาน่าจะเป็นผู้หญิงครับ
อ่า
เพราะว่าเรามีตำแหน่งแบบ Magic Director ที่แบบ สื่อสารกับโลกวิญญาณสื่อสารกับวิญญาณอะไรเงี้ยได้
ใช่
เขาก็บอกว่าน่าจะเป็นผู้หญิงที่แบบเป็นเจ้าของเก่าแก่อะไรเงี้ยครับซึ่งก็ บางอย่างเขาก็จะงง เพราะว่าบางฉากที่เราถ่ายทำเขาก็อาจจะไม่ได้เข้าใจแบบทั้งหมดว่าเอ้ยคือมาทำอะไรในบ้านฉันหรืออะไรเงี้ยซึ่งเราก็พยายามว่าพยายามขอตลอดว่ามันเป็นการแสดงนะครับอะไรเงี้ยเพื่อที่ให้ทุกอย่างมันราบรื่นที่สุดและให้เขาเข้าใจในสิ่งที่เราทำว่าเราไม่ได้มาลบหลู่อะไรเงี้ย
อืม อืม อะไร
กลัวไหมคะส่วนตัวแล้ว มีใครกลัวผีไหมคะ
โอ้โห
อุ้ย เติ้ลต้องไม่กลัวแน่เลยโอ้โหคนแรกเลย
พี่เติ้ลดูพี่เติ้ลดูจะแข็งแรง
นั่นไม่กลัว
นิดนึงแล้วกันฮะ
เออ
แบบว่าให้มีความกลัวนิดนึงแต่ว่าเราก็เจอแต่เราเจอเป็นเสียง
อ่า
ใช่เราเจอเป็นเสียงแบบ
เป็นเสียง
เสียงผ่านวิทยุ
ยังไง
ใช่ครับก็คือ
เสียงผ่านวิทยุเหรอ
มัน คือเรามันเป็นวิทยุ prop แล้วเป็นซีนนั้นเราเข้าไปพอดีครับแล้วเราก็เล่นไปประมาณ take หรือไอ้ cut แรกหรือ cut ที่สองจำไม่ได้ครับแล้วก็ สักพักนึงอยู่ดีๆพอสั่ง cut ปุ๊บเสียงวิทยุดัง
อ่า
ใช่ทั้งที่วิทยุนั้นไม่มีแบต
อ่า
ไม่มีแบต
แต่ว่า ดังขึ้นแล้วเป็นเพลงที่เป็นเพลงแบบเพลงไทยเดิมเพลงเก่า
ได้ยินอยู่
แล้วเป็นแบบเสียงผู้หญิงที่แบบเสียงเป็นเสียงแบบเป็นเสียงเพลงที่ผู้หญิงร้องหรือเสียงแหลมๆถ้าเราเคยฟังแบบเพลงเก่าเพลงไทยเดิมอะไรเงี้ยมันจะเป็น
โอ้โห
อ่า
แบบ feel นั้นแล้ว
ครับ
แต่ทุกคนก็ทำเป็นเอ้ามันคงแบบเอ้ยมันคง แบบไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นอะไรก็ผ่านมันไปอะไรเงี้ยใช่เพื่อ
อ๋อตีมึนตีมึน อ่า
แบบเราถ่ายทำต่ออะไร
คือครั้งนั้นเราเห็นเราได้ยินคนเดียวหรือได้ยินกันทั้งหมดทั้งกอง
ได้ยินกันทุกคนเลยครับแต่คนใกล้ๆตรงนั้นคือเติ้ลน่ะอยู่ใกล้ตรงนั้นที่สุดใช่แต่พี่ทีมกล้องทีมอะไรเงี้ยก็ได้ยินกันหมด ใช่เขาก็มาอยู่ดีเขาก็เดินมาปิดแล้วก็เอ้ามาดังมาจากตรงนี้อะไรเขาก็ไปเช็คว่าเฮ้ยมันดังได้ด้วยหรอ
เราได้ยินคนเดียวเหรอ
ไม่มีคนอื่นได้ยินมีคนอื่นได้ยินด้วยอะไรเงี้ยครับก็ แค่เป็นสิ่งที่แบบ
เปลี่ยนเรื่องไหม
เจตนา
จ้าจ้า
เจตนา
จ้าผม
ใช่แต่ก็ผ่านซีนนั้นมาได้ดีเพราะซีนนั้นน่ากลัวจริง
เออ
น่ากลัวน่ากลัว
ซีนนั้นน่ากลัวมากซีนนั้นน่ากลัวมากครับ
อันนี้คือเป็นซีนที่โลต่างจังหวัดที่เรา
ใช่ใช่ครับใช่ครับแล้วก็มันเป็นซีนที่น่ากลัวบวกกับเจอสิ่งที่น่ากลัวเข้าไปอีกมันยิ่งน่ากลัวเข้าไปอีก
ใช่ครับ
แล้วทำไม
เป็นซีนแบบไหน
อุ้ยมันซีนแบบนึงพูดไม่
เฮ้ย
โจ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 
ได้ เอาเป็นว่าเป็นซีนน่ากลัว
อ่า
มันเป็นซีนน่ากลัว
เอาอีกแล้ว
อ่ะคนฝัน
ครับ
เจอไหม
ดูเหมือนเราแบบมันที่ขนลุกขนชันอยู่นะ
อ๋อ ผมไม่ยังไม่เคยเจอครับแล้วก็ไม่อยากเจอด้วย ครับ
เพราะเฟิร์สวันไม่กลัว
เราเป็นเจดแล้วกลัวอะไรอ่ะ
โอ๊ย
เฮ้ยเจตนาคุณมีวิชานะ
อ๋อแต่ผมแบบกลัวนิดนึงแต่ผมมีวิชาไง
เออ
แล้ววิชาที่เรามีใช้ได้ใช่ไหม
ถ้าไม่ใช้ไม่น่าได้ครับ
เคยใช้หรือยังเคยใช้หรือยัง
ยังไม่ พ่อครูแบบสอนขั้นต้นอยู่
อ๋อ
แต่ว่าเลเวลยังไม่ up ถ้าเจอจริงนี่น่าจะยังไม่ไหวฮะตอนนี้
อ้าวพอกลัวแล้วพอเล่น
หลังจากนี้ไงเพราะของขลังกันหมดทุกคนเลย
แต่ผมมีแบบพระอยู่แบบเป็นพระจริงครับแบบพระที่ผมใส่ในตอนที่ถ่ายทำเป็นพระจริงๆครับ
แต่รู้ไหมการใส่พระก็
ไม่ผม ป้องกันได้ครับป้องกันได้ผมเชื่อ
เราเชื่อ
ว่าแบบพระท่านจะแบบว่าป้องกันเราจากแบบภัยได้
เราศรัทธา
พอทุกคนเจอแบบนี้แล้วคิดว่าซีรีส์เรามันทำให้ขลังขึ้นไหม ความน่ากลัวความน่าดูมัน
โอ้ผมว่า โอ้ยขนลุกก็พูดขนลุกว่า โอ้
เพราะเขาบอกว่าเวลาถ่ายซีรีส์เราเจออะไรแบบเนี้ยซีรีส์จะปัง
โหจ๋า
อุ้ย สาธุฮะ
อยากเจอเลยใช่ไหมคะเฟิร์สวัน
ปกติมันต้องฟัง
สาธุอย่าเจอเลยฮะ
อ่ะถ้าอย่างนั้นต้องเจอหนักๆละ
โอ้ พอแล้ว
รอเลย
พอ
น่าจะปังมากเลยเหรอครับเรื่องเนี้ย
เออ
ครับ
ก่อนเลย
ครับ
เจอหนักๆก่อนเลยไหม
น้ำปิงฟังแล้วตั้งแต่วันคิวที่17นี้เลย
โอ้ย
คนนี้เขามาเป็นกลิ่นเลย
โอ้ยเลิศอ่ะ
โอ้ย
มาเป็นกลิ่นใช่เป็นกลิ่นแบบว่า
มีขนลุกอะนะ
เป็นการกินดอกไม้
ไม่ใช่ครับเป็นกลิ่นน้ำอบที่เหมือนเอาไว้แบบ
ดูดิ มี
อ๋อร
ราดมือราดศพอะไรอย่างเงี้ย
ดน้ำศพ
คือเป็นกลิ่นอย่างนั้นเลยแต่เป็นหอมๆแต่มันเป็นหอมที่เราจะไม่ค่อยคุ้นเคยอยู่แล้วอะไรเงี้ย
ไม่ใช่กลิ่นหมูทอดใช่ไหมที่บอก
ไม่ใช่
เมื่อกี้ได้กลิ่นหมูทอดแบบเหนียวมาก
ไม่ใช่แต่ว่าได้กลิ่นสองรอบ
พูดเหรอ
แล้วก็มีคนที่ได้กลิ่นเหมือนกันอะไรเงี้ย
อืม
แล้วเราก็เลยไปขอโชคเขาว่าถ้ามีจริงใดๆอย่างเงี้ยแล้วเราก็ได้จริง เราก็เลยค่อนข้างเชื่อว่าที่โลนั้นเนี่ย มีจริงชัวร์
อืม
ๆไม่ต้องแค่น้ำปิงหรอกแต่ว่ามีหลายๆคนที่ไปก็เจออะไรเงี้ยคนที่บางทีเขาทำอะไรที่มันแบบผิดแปลกไปจากที่คนทำนิดนึงอ่ะเขาก็เจอกับตัวซึ่งเราก็เลยรู้สึกว่าโอเค เราดีแล้วที่เราแบบ ทำไปตามคลองคงทำสิ่งที่ถูกต้องก็ขอบคุณเจ้าที่เจ้าทางที่เอ็นดูน้องเขมและทีมงานมาเสมอครับ ไม่รู้ว่าจะได้ดูวิดีโอนี้ไหมนะครับแต่ว่า
เฮ้ยเราถ่ายเบื้องหลังมันไหมอะ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
เราดูได้เลย
ใช่แต่ว่าน่าจะต้องรอดูตอนเขมจิรา on แล้วเบื้องหลัง
หลังจากนี้
หลังจากนี้จะไปแต่ละโลที่ต้องเตรียมการกันหนักเลยไหมฮะ
ยังไงดีคะยังไง
ผมว่าหลังจากนี้ก็
ก็ต้องไหว้เราไหว้กันทุกที่อยู่แล้ว
ไหว้กันทุกทีฮะ
ทุกที่ทุกที่
ทุกที่
ไม่แต่ว่าเดี๋ยวต้องกลับไปโลนี้อีก
อ่า
โลที่เจอเรื่องเยอะๆเนี่ยเดี๋ยวต้องกลับไปอีกใช่
จริงเหรอ
เพราะเราถ่ายที่นั่นเยอะอยู่นี่
เดี๋ยวจะกลับไปน่าจะต้องไหว้กันชุดใหญ่อีกหนึ่งครั้งเพื่อที่
อืม
เอาเลิกชัยหน่อยเพราะเรารู้แล้วว่าที่นี่ค่อนข้างจะเข้มงวด
อืม
strict กับ
เข้มงวด
นักแสดงและทีมงานทุกคนเพราะฉะนั้น
ฮะ
ใช่ใช่
ก็น่าจะต้องแบบ
ครับ
ไหว้ดีๆเลยครับ
อืม
yes
ในเรื่องในฉากจะมีโลอื่นที่แบบว่าเราคิดว่าโลนี้ต้องน่ากลัวแน่ๆอีกไหม
โห จริงๆก็น่าจะน่ากลัวทุกโลก
ถ้าคิดว่าโลนี้น่ากลัวแล้วมันมีโลอื่นน่ากลัวยิ่งกว่านี้อีก
นี่แหละพอจะต้องมีโลอื่นน่ากลัวที่เราคิดในใจว่าโลอื่นน่ากลัวจะเตรียมใจกันยังไงฮะ
มันมีแน่นอนครับ คือ ครับผมมันมีแน่นอนครับ
<laughs>
มีการสกิล
เตรียมใจยังไงเตรียมใจยังไง
แล้วปิด
ไม่แต่จริงๆเราเตรียมใจทุกคิวอยู่แล้วครับถ้าเป็นคิว night เราก็จะเตรียมใจเป็นพิเศษนิดนึงเพราะว่าเราอาจจะ พบเจอสิ่งที่ไม่คาดคิดได้ เราก็ไหว้แหละครับเราไหว้กันทั้งตอนเริ่มแล้วก็ก่อนเลิกแล้วก็เราก็ลาใช่ครับ
ฉันคิดว่าเขมจิรามันเป็นส่วนที่ทำให้ทุกคนแบบเขาเรียกนะ ปังหรือว่าแฟนๆรู้จักก่อนที่ผลงานจะออกมาไหมเพราะ
เออจะออก
โอ้ย
หลายๆคนมันต้องมีผลงานก่อนเนาะถ้าพูดกันตรงๆเนาะ
ผมว่า ผมว่ามีส่วนนะ
เธอคิดว่าเขาเลือกพวกเธอแล้วไหมให้มาอยู่ตรงนี้
เออ
โอ้ยขนลุกเลยอ่ะ
ของจริง
ไม่ได้ไงก็เพราะว่าสุด
โอ้ยขอบคุณที่เลือกพวกเรานะครับ ได้ดูอยู่
ไม่คิดว่ามีส่วนเพราะว่า มันจริงๆเรื่องนี้มันไม่ได้อยู่กับเรามาตั้งแต่แรกแล้วกันอย่างเงี้ยครับ
อืม
มันเลือกพวกเราอะ
มันก็ ใช่แต่ว่ามันจับพลัดจับผลูใดๆโอกาส timing แล้วมันดันมันอยู่ในมือของแบบ Mandee Work ในมือพี่ออฟแล้วมันดันมีพวกเราอยู่ตรงนี้พอดี
ใช่ใช่
ในจังหวะที่เราเข้ามาเป็น gen 3อะไรเงี้ย
ครับ
มันมีความ destiny หลายๆอย่างที่เรารู้สึกว่ามัน น่าจะถูกกำหนดไปแล้วแหละว่ามันต้องมาในทิศทางนี้อะไรเงี้ยหรือขนาดวันที่เราไป casting บทเขมจิราเอง ก็ที่เคยเล่าไปว่ามันมีไฟกระพริบหรือเหตุการณ์ใดๆก็ตามเหมือนว่าแบบ เหมือนตัวละครเขาก็รับรู้แหละว่าแบบ
ครับ
ว่าจะเป็นเราที่เข้ามาทำสิ่งนี้เขาคงมาดูมาอะไรแหละไม่รู้ว่าเจ้าที่เจ้าทางที่นั่นไหมหรือว่าอะไรแต่ว่า คิดว่ามัน เรื่องนี้มันมีอะไรมากกว่าแค่แบบนิยายหรือว่าแบบซีรีส์อะไรเงี้ย
โอเคงั้นฝากซีรีส์เรื่องนี้หน่อยว่าอดใจรอกันหน่อยครับ
ฝากกันถึงว่าพระเอกหน่อยทุกคนที่ว่ารอ
ครับผมก็ขอฝากด้วยนะครับเขมจิราต้องรอดนะครับ
ปิงก่อนไหม
เป็นอีกหนึ่งซีรีส์ที่อยากให้ทุกคนได้ดูจริงๆนะครับ เพราะว่าโลแต่ละที่ที่ทางพี่ออฟเลือกทางดูมันดีเลือกนะครับ สวยมากๆอยากให้ทุกคนได้เห็นจริงๆนะครับ ทุกคนทีมงานทุกคนเนาะนักแสดงทุกคนทุ่มเทมากๆนะครับไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยนะครับ
จริงครับ
เพราะว่าเป็นโล night หมดเลยเป็นคิว night หมดเลย
ดูไหนหมดเลยว่า
อันนี้ตื่น
จริง
ใช่ครับ
เช้านะ
เออ
ฮะ
อันนี้ตื่นเช้า
ดูกลางวันนี้มั้ย
แต่วันนี้ตื่นเช้าอะไรนะครับ
มาดูกลางวันมั้ย
โลกลางวันเราก็ทำให้เป็นโลกลางคืนได้
โลกลางวันใช่โลกลางวันก็มี
ใช่โลกลางวันก็เป็นโลกลางคืน
ที่แบบว่าจับได้ไหม
ใช่ฮะก็ ฝากด้วยครับอยากให้ทุกคนได้ดูจริงๆ
โอเค
ไม่แต่
เอาคนละ
เราต้องบอกเลยว่า production เราใหญ่มากจริงๆครับแบบว่าเราถ่ายทำกันหลาย
ครับ
cut มากๆกว่าจะแบบได้ออกมาเป็นซีนหนึ่งคือแบบทุกคนคือทุ่มเทมากทั้งแบบนักแสดงทั้งทีมงานแบบแม้แต่แบบพี่ๆแบบนักแสดงสมทบอะไรอย่างงี้ทุกคนคือเล่นดีแบบเต็มที่กันหมดบางคนก็แบบเจ็บตัวบ้างอะไรอย่างเงี้ย ทุกคนแบบทุ่มเทมากจริงๆคืออยากให้ทุกคนได้ดูแล้วอะไรเงี้ยใช่
จริงๆยังเหลือ casting ที่ยังไม่เปิดอีกหลายหลายตัวละครฮะ
อ่า
มีตัวละครลับอีกเหรอ
ยังมีอีก
อุ้ย spoil แล้ว
ใครอ่ะน้องปิง
เพราะว่าถ้าในซีรีส์ในนิยายเขมจิราจริงๆอ่ะมีตัวละครอีกเยอะมาก ก็อยากให้ทุกคนรอติดตามว่าจะเป็นใครเพราะว่าที่เปิดมาเนี่ย
ใช่ ฮะ
ที่รู้สึกว่าทำถึงแล้วเนี่ย มันอาจจะมีถึงไปกว่านั้นได้อีก
มีอีกฮะ
ก็รอติดตามได้เลย
ใช่ฮะ
เป็นคนที่เรารู้จักไหม
รู้จักอยู่แล้วฮะ
เรียกว่าทุกคนรู้จัก
เออ
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พูดชื่อมาก็ต้องมีว้าวว่าเฮ้ย
เออ
หล่อไหม
อะไรนะครับ
หล่อไหม สวยไหม
หน้าตาดี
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 เออ
แต่ที่แน่ๆ
หน้าตาดี
คือประสบการณ์เขาเยอะแน่นอน
ใช
ประสบการณ์เยอะแน่น่อน
ทุก casting
คนในค่ายไหมคนในค่ายไหม
พูดไม่ได้สิ
นี่ก็ไม่ชัวร์
คือรู้มาสักพักแล้ว
เอาเป็นว่าถ้าเอ่ยชื่อมาทุกคน จะต้องอึ้ง
อย่านะอย่านะ
อย่า
อย่านะปะกู
โอเค
โอเคเอามีลิฟต์ส่วนตัวอีกแล้วโอเคขอบคุณจ้า
มึงนี้ได้
น้องรีบอีกแล้วเหรอ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ครับ
ครับ